โอ้ยบิดใส่เลยครับ โอ้ โอ้โหโยกล้อ เอา ถอยครับถอย หัว โอ้โหโอ้โห โอ้ยอยู่บ่ครับนี่ บ่อยู่ อาด ไอแห้งขนาดเลย โอ้ ไอ โอ้ ยังมาที่นี่นะโอ้ เอา มาเต็มกำอีกแล้ว อยากนักหนาครับคีบรุ่น เอามาทวงหลังไงไร โอ้วันหินมา ไอยังบ่อยู่ อ๋อตัว ไอแห้งขนาดครับ เอาเหยียบ โอ้ย โอ้ยบิดใส่เลยครับ โอ้ โอ้โหโยกล้อ เอา ถอยครับถอย หัว โอ้โหโอ้โห โอ้ยอยู่บ่ครับนี่ บ่อยู่ อาด ไอแห้งขนาดเลย โอ้ ไอ โอ้ ยังมาที่นี่นะโอ้ โอ้ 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 วัยรุ่นขนาดครับนี่ อาดโอ้ยโอ้ยไม่ยังไม่ยัง โอ้ ไปถอยก่อนครับถอยก่อนครับ โอ้ย ไออย่างเดียวเรา โอ้ เอา มาแล้วครับ อยู่ไกลครับก็ดีมากแต่ละเที่ยว เต็มกำเราครับ โอ้ เอาครับไป เอาเหยียบ โอ้ โอ้โห เหยียบครับเอาเหยียบ โอ้ยไปคล้องไม่ว่ะนี่ ว้ยใช้งานกกยางเขาแบบนี้นี่โอ้ โอ้ว้าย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  โอ้ อ๋อ โอ้ยปาดเสียวดีครับ เอา บรรยากาศขี่มายางเก่าครับ ปราบเสี้ยนครับ โอ้ยตอนนี้พวกเนี้ยหยุบไปแล้ว ไอ้ตัวนั้นเอาไม้ตัดไว้ ห้องไว้ โอ้ย หยุดไปแล้วครับข้างๆไว้น้องสา
โอ้กินหนึ่งหัวตัวที่หัวเนาะ ผมตัวใหญ่ๆคือ